สวัสดีครับ วันนี้จะได้บรรยายเกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรมของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดินในตอนที่ว่าด้วย บทบาทด้านการสงเคราะห์ศิษย์ในการประกอบอาชีพ สังคมไทยในยุคหลวงปู่สวง เป็นสังคมยุคเกษตรกรรม ที่การทำนาต้องอาศัยฟ้าฝน ถ้าฝนมาก็ต้องเร่งดำนา เพื่อให้เสร็จก่อนที่ฝนจะตกหนัก ซึ่งทำให้เกิดความยากลำบากในการดำนาเข้าไปอีก มีศิษย์ของหลวงปู่สวงคนหนึ่ง ชื่อว่าตาเตียบ เป็นชาวบ้านตำบลตาวัง อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ ได้เล่าให้ฟังว่า ในวันนั้นได้กำหนดให้เป็นวันสุดท้ายของการดำนา แต่ปรากฏว่าฝนตกอย่างหนัก หลวงปู่ได้ไปช่วยดำนาด้วย ท่านดำอยู่ยี่สิบดำกล้า ท่านก็ลื่นไปกับขี้เลน แต่ท่านก็ดำของท่านไปจนแล้วเสร็จ อีกครั้งหนึ่ง ในยุคที่ยังไม่มีรถเกี่ยวนวดข้าว การเกี่ยวข้าวต้องใช้แรงงานคน ทั้งที่เป็นเจ้าของนาเอง ลงแขกกัน หรือจ้างคนให้ไปเกี่ยวข้าว ในบางท้องที่ไม่มีแรงงานคนที่มากพอ ประกอบกับข้าวในทุ่งนาต่างๆ ก็สุกเหลืองอร่าม ในเวลาพร้อมๆกัน บางครั้งมีแรงงานที่เป็นพระภิกษุสามเณรที่มีความปรารถนาช่วยเหลือญาติโยม ได้ลงแรงเข้ามาช่วยเกี่ยวข้าว หลวงปู่สวง ได้ไปพักที่เถียงนาของนายแก้ว แห่งบ้านตาปัน ตำบลสะเภาลูน อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่ได้ช่วยนายแก้วเกี่ยวข้าวด้วย คนที่ไปหาหลวงปู่เพื่อขอโชคลาภและหวังจะได้ของดีจากท่าน จึงได้พากันช่วยเกี่ยวข้าวและช่วยขนข้าว คนมีมากเหมือนกับลงแขกเกี่ยวข้าว ทุกคนถือเคียวไปคนละอัน และก็ห่อข้าวไปกินด้วย เมื่อถึงเวลาใกล้เพลได้จัดหัน ได้จัดหาจังหัน ถวายหลวงปู่ ให้ฉันในทุ่งนา และก็พากันเป็นลูกศิษย์กินอาหารเดน ที่หลวงปู่ฉันกันอย่างอร็ดอร่อย ขอจบการบรรยายเกี่ยวกับบทบาทด้านการสงเคราะห์ศิษย์ในการประกอบอาชีพของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ